ข่าวเด็ด789 วันฉลองหายแล้ว วันฉลองและภรรยาหายป่วยจากโควิดแล้ว กลับมากักตัวที่ห้องต่อ เผยค่ารักษาทั้งสองคน รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนเกือบ 400,000 บาท แต่ทางรัฐบาลออกให้ พร้อมทั้งสอนวิธีใส่แมสที่ถูกต้อง ว่าควรใส่ปิดจมูก เพราะทีแรกตัวเองใส่ไม่ปิดจมูก เพราะหายใจไม่ออก จึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ได้รับเชื้อยินดีด้วย มาถึงจุดที่เราต้องเป็นพ่อคนแล้ว เราก็จะทำหน้าที่พ่อและสามีที่ดี สัญญาจะดูแลเธอกับลูกให้ดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนนี้จะทำได้ มวยเด็ด789 ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยครับ เหนือเพชรกีฬาสปอร์ต น้องโรสกับแฟนหนุ่มขายน้ำพริก น้ำพริกปลาย่างแมงดา นักมวยนะยะ การันตีความอร่อยครับผม สนใจสั่งซื้อได้เลย เพียงแค่กระปุกละ 30 บาท สั่งซื้อ 10 กระปุกขึ้นไป ลดเหลือเพียงกระปุกละ 25 บาท คนมวยช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ Facebook น้องโรสบ้านเจริญสุข หรือลำน้ำมูลจอชัยวัฒน์เหนื่อยและท้อ ทราบข่าวว่ามวยจะกลับมาได้เดือนสิงหาคม เห็นข่าวนี้แล้วท้อใจ นักมวยจะอยู่กันยังไงอีก 2 เดือนเต็มๆ นี่ก็ปิดมา 1 เดือนแล้ว การเยียวยาหรือช่วยเหลือใดๆก็ไม่มี จากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อเราเข้าใจดี ว่ารัฐบาลกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อควบคุมสถานการณ์ แต่การเป็นอยู่ของประชาชนก็ควรจะเป็นหัวใจหลักในนโยบายเช่นกัน ไม่ใช่สั่งปิดแล้วก็ปล่อยให้อยู่กันตามยถากรรม สิ่งที่ควรจะเป็นมากที่สุดเวลานี้คือ หาวิธีการช่วยเหลือเยียวยาให้ดีกว่านี้ ถ้าจะให้ปิดทีเดียว 3 เดือนรวด ผมยังคิดภาพไม่ออกเลยว่าวงการมวยจะอยู่รอดกันได้ยังไง เสี่ยโบ๊ทกล่าว ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน